สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมล สุราษฎร์นะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปี 3 คณะวิทยาการจัดการ แขนงวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หน่วย 1ค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างหัวเว็บไซต์นะคะ ด้วยโปรแกรม adobephotoshop นะคะ โดยที่เราจะเปิดโปรแกรม adobephotoshop ขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปที่เมนูไฟล์นะคะ แล้วก็ New เพื่อที่จะทำขนาดของหัวเว็บไซต์นะคะ เราจะเลือกที่ 700 นะคะ ส่วนความสูงนะคะ ก็จะเลือกที่ 250 นะคะ อันนี้เราจะเลือกที่ 72 นะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปที่เมนูไฟล์นะคะ Open นะคะ เพื่อที่จะเลือกภาพพื้นหลังให้กับหัวเว็บไซต์ของเรานะคะ เราจะเลือกที่เมนูการตัดภาพนะคะ จะเลือกที่กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คลิกลากที่ภาพนะคะ แล้วก็กด Ctrl C นะคะ เหมือนกับโปรแกรม Microsoft Office นะคะ แล้วก็กด Ctrl V ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กด Ctrl V นะคะ เพื่อที่จะทำการย่อขยายภาพ เมื่อได้ภาพตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ข้อความกันนะคะ หรือว่าเป็นหัวเว็บของเรานะคะ เราก็พิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมากำหนดนะคะ รูปภาพข้อความของเรานะคะ ว่าจะเอาสีอะไรนะคะ ขนาดเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะ ก็มาทำให้ภาพเราดูสวยขึ้นนะคะ หรือว่ามีมิติขึ้นนะคะเราก็จะทำการเพิ่มนะคะเว็บไซต์ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ ได้ติดต่อเราได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใส่ภาพกันเลยนะคะ โดยที่เราจะไปที่เมนูไฟล์นะคะ แล้วก็ Open นะคะ เลือกรูปของเราได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้รูปภาพแบบไหนนะคะ ที่จะเหมาะกับชื่องานของเรานะคะ โดยเราจะตัดภาพมานะคะ กด Ctrl C เหมือนเดิมนะคะ Ctrl V เราจะเห็นได้ว่านะคะเมื่อเรานำภาพมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าอาจจะมีส่วนของภาพนะคะ ที่มาปิดบังตัวหนังสือของเรานะคะ เราก็จะทำการลบนะคะ โดยไปที่เครื่องมือยางลบนะคะ แล้วเราก็คลิกนะคะ โดยเราจะลบที่ขอบของรูปนะคะ เราจะสามารถเพิ่มรูปได้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ดูจาก รูปว่ามีความเหมาะสมไหมนะคะ กับชื่อเว็บของเรานะคะ ตรงนี้เราก็จะมาทำเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาลบมือ ของรูปนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำให้ตัวหนังสือของเราเคลื่อนไหวได้นะคะ โดยเราจะไปที่ Animation นะคะ โดยคลิกที่ Windows นะคะ แล้วเลือก Animation นะคะ เราจะทำการเพิ่มกรอบนะคะ ให้กับ รูปภาพที่เราจะทำการเคลื่อนไหวนะคะ เราจะใช้ ลูกศรก็ได้นะคะ ที่จะทำให้ภาพของเราเคลื่อนไหวได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทดสอบลองดูนะคะ เราก็มาคลิกเล่นดูนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ ตัวหนังสือของเรานะคะ มีขณะที่ การวิ่งของตัวหนังสือจะมีขนาดที่เร็วมากนะคะ ซึ่งดูแล้วมัน ไม่น่าดูนะคะ เรา จะต้อง มีการปรับขนาดของ ตัวหนังสือนะคะ ให้มีการวิ่งเร็วหรือช้านะคะ เราจะเลือกที่ 0.5 นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเล่นดูนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตัวหนังสือของเรามีขนาดการเคลื่อนที่ที่ช้าลงกว่าเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการเซฟนะคะ โดยเราจะเลือกที่ เมนูไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Save for Web นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเซฟนะคะ เลือก Save As นะคะ ไปที่ HTML as Image นะคะ แล้วเราก็เซฟค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูผลงานของเรานะคะ ไปที่ My Computer นะคะ แล้วเราก็ลองเลื่อนดูนะคะ ว่าภาพของเราจะเคลื่อนไหวได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะ สำหรับดิฉันนะคะ ก็ขอ จบการนำเสนอนะคะการใช้โปรแกรม adobephotoshop นะคะ ในการสร้างหัวเว็บค่ะ สวัสดีค่ะ